ครับ พอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะท่านเคยมาวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วท่านมาเห็น มุมนี้ไว้นะครับก็โอ้โหก็ถือว่า เป็นช่างนักสังเกตจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้รับคำแนะนำลองมาดูซิ ตัวนี้มันจะมีลักษณะของ นะครับกำแพงนะครับที่ตรงนี้จะมีการเคลือบ นะครับ เรามาเทียบ ลักษณะคุณสมบัติ นี่ครับ บางส่วนบางจุดบางมุมนะครับมีลักษณะคล้ายในขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลเลยนะครับ แต่ว่าในบางส่วนก็จะมีความแห้งกระด้างนะครับดำกว่าอะไรกว่าก็ น่าจะ ขึ้นอยู่กับลักษณะ ภูมิอากาศของการอยู่นะครับเพราะว่าถ้าอยู่กำแพงอย่างนี้นี่ จะผ่านทั้งฝนทั้งแดดทั้งลมเลยนะครับ แต่ลักษณะขุนแผนเคลือบนะครับน้ำยาเคลือบนั้น ออยู่ในกรุ นะครับซึ่งอาจจะ ส่วนหนึ่งเป็นสุญญากาศนะครับแต่ไม่สุญญากาศทั้งหมดนะครับมีโพรงบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ก็ไม่ไม่โดนความร้อนจากแดดแน่นอนนะครับการอยู่ในกรุนะครับ นะครับน้ำยาเคลือบ อมเขียวอมเหลืองเนี่ย บริเวณกำแพงนะครับคล้ายกับ ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่นะครับ แต่ว่าในส่วนที่ดำๆนั้นจะไม่คล้ายนะครับ ซึ่งเราก็มาวิเคราะห์มาพิจารณาดูนะครับ แต่ผมเห็นจุดจุดหนึ่งนะครับของ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับขาวๆบริเวณนี้นะครับน่าสนใจนะครับ มีลักษณะคล้ายองค์พระ นะครับเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ อาจจะเป็นวัสดุส่วนหนึ่งส่วนใด ที่นำไปสร้าง ในองค์ขุนแผนเคลือบนะครับเนี่ย เพราะเป็นขุนแผนเคลือบเนี่ยเป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบนะครับ และวัสดุอย่างเงี้ยเนี่ย วัสดุอย่างเนี้ยครับ นะครับขาวๆแบบเนี้ย มีความละม้ายคล้ายกับในองค์ของขุนแผนเคลือบนะครับ นี่ครับแล้วส่วนนี้คือตรงส่วนที่โดนน้ำยา อันนี้คือส่วนที่โดนน้ำยานะครับนี่ฮะ บางจุดบางมุมนี่เหมือนขุนแผนเคลือบจริงๆอันนี้นี่น่าศึกษานะครับน่าศึกษาวันนี้ผม ดีใจนะครับดีใจที่ได้มาเห็น นี่ครับโอ้โห โอ้โห นะครับ ครับ เดี๋ยวผมค่อยๆวิเคราะห์พิจารณาไปนะครับอันนี้สดๆเลยครับผม